สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้พี่ Tnoimaru ก็จะพามาเล่นเกม Line to Zombie Bunker นะครับ เป็นเกมแนว AFK นะ เพื่อให้ได้ไอเทม Limited นะครับ เป็นไอเทมตกแต่งประดับหลังนะ นี่มันจะเป็นดาบตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Chrome Valkyrie Sword นะครับ นี่ตัวนี้เป็นไอเทม Limited UGC นะ สามารถเอาไป resell ได้ หรือว่าเอาไปขายใหม่ได้นั่นเอง ก็คือเหมือนกับเล่นให้ได้ชนะ แล้วก็เอาไปขายนะ แต่พี่ก็เก็บไว้นะครับ เพราะว่าคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันน่าจะราคาขึ้นนะ มีจำกัดแค่ 2,114 ชิ้นนะ ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 700 กว่าชิ้นนะครับ แล้วก็มี resale อยู่ 300 กว่า Robux เลยนะ ตอนนี้ก็ราคาก็ยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ แนะนำให้เก็บสะสมไว้แล้วค่อยขายที่หลังดีกว่านะ หรือว่าสะสมไว้เป็น limited นะครับ เพราะว่ามันมีแค่ 2,000 ชิ้น แล้วก็การจะได้มาเนี่ยจะต้องเข้าเล่นเกมนี้เท่านั้นนะครับ ในเกมนี้นะครับ วิธีการเล่นเนี่ยง่ายๆเลยครับ แค่ยืน AFK นะ ยืน AFK เลย แล้วก็รอเงินตัวเนี้ยขึ้นมาเห็นไหม พอมีเงินตัวเนี้ยน้องสามารถกดตรงนี้เพื่อแซงคิวได้เห็นไหมแล้วน้องก็แค่แซงคิวไปอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเหลี่ยมสีเขียวข้างหน้าตู้เซฟครับ แล้วก็ยืนให้ครบเวลา ซึ่งตอนนี้ในเซิร์ฟปกติเนี่ยคนค่อนข้างเยอะนะ พี่แนะนำให้หาเซิร์ฟคนน้อยๆนะ แล้วก็อยู่ ซึ่งตัวของพี่เนี่ยชนะมา 400 กว่าตาเลยนะ กว่าจะได้นี้มา ก็ 3 วันกว่า แต่ว่าได้จริงนะครับ ได้จริงแบบนี้ได้จริงนะ แล้วก็นั่นแหละ ทีเนี้ย supporter ของพี่เนี่ยจะมีเซิร์ฟ VIP นะ ให้เข้าไป AFK นะ ซึ่งเซิร์ฟ VIP เนี่ยจะมีแค่ supporter ของพี่หรือ VIP ของพี่อย่างเดียวนะเซิร์ฟนี้คนเยอะเล่นเยอะเล่นเยอะไป เดี๋ยวพี่สลับไปอยู่ในเซิร์ฟ V ดีกว่า แล้วจะยืนให้ดูนะว่าตอนที่เราชนะมันเป็นยังไง ไปเซิร์ฟ V กันดีกว่า นี่ครับ อันนี้ก็คือเซิร์ฟ V ของ supporter แล้วก็ VIP ของพี่ทุกคนนะครับ สามารถเข้ามาได้ อย่าไปแซงคิวกันนะสำหรับ V ยืนต่อแถวกัน นี่มันจะเด้งอย่างนี้ อันนี้คือพี่ได้แล้วนะ มันเลยเด้ง นี่ครับ แล้วก็เหมือนกันฮะ ในข้างบนก็คือรอให้เงินเด้งนะ รอเงินเด้งแล้วเราก็กดแซงคิว อันนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตแซงคิวไปอยู่ข้างหน้านะ เพราะว่าพี่อยากจะให้น้องๆรู้ว่ามันจะชนะยังไง เนี่ยครับ พอเรามาอยู่ในกรอบเขียวเนี่ย มันจะขึ้นเวลาเห็นไหมของพี่มัน1นาที24วินาทีนะ เราก็ยืน AFK อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนกว่าเวลามันจะหมดนะ เดี๋ยวพี่จะตัดไปตอนเวลาใกล้หมดให้ดูนะ โอเคครับ นี่ตอนนี้ก็เหลือ 6 วินาทีนะ เนี่ยพอ 3 2 1 ปุ๊บ มันก็จะตัดเข้า cutscene นี่ อันนี้คือเราชนะ 1 รอบ มันจะนับแค่ 1 รอบนะ อันนี้คือชนะ 1 รอบ ถ้าโอกาสชนะเนี่ย ทันทีที่ชนะครับ เรามีโอกาสได้ดาบประดับหลังก็คือซอสอันนี้เล่มนี้นี่เองเนี่ย ซึ่งพี่ก็ชนะมา 400 กว่าตาละ รวมตาเมื่อกี้ด้วย กว่าจะได้มานะ ก็ฝ่าฟันทุกเข็ญมาเหมือนกัน นั่นแหละครับ ก็ส่วนเกมเนี่ย ลิงก์เกมหรืออะไรยังไงเนี่ย ก็คือเดี๋ยวพี่จะทิ้งให้ใน Discord นะ ถ้าสมมุติว่าใครหาเกมไม่เจอก็เข้า Discord ที่หน้าโปรไฟล์พี่นะ อันนี้คือพี่ทำให้ดูว่า หลังจากที่เราได้แล้วเนี่ย ไม่ว่าเราจะออกเกมเข้าใหม่กี่ครั้งนะ มันก็ยังอยู่ตลอดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าหลุดเกมไปแล้วเราได้นะครับ ถ้าได้แล้วก็คือได้เลย นะ แล้วก็จะมีเซิร์ฟของ VIP ให้นะครับนี่ไม่ต้องไปรวมกับคนอื่น ไม่ต้องไปแย่งกับคนที่ไม่รู้จักนะ บางทีโดนปาดหน้าเค้กหัวร้อนจัดเลย นี่ครับสะสมไว้นะครับทุกคน หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเกมนี้นะ มันก็แค่ AFK นะ พี่ก็แนะนำให้ AFK ตอนนอนนะครับ พี่ก็ใช้ auto click AFK ไปนั่นแหละ ลองดูครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงเข้ามาถามใน Discord พี่ได้นะครับ ลิงก์ Discord อยู่หน้าโปรไฟล์ ไว้เจอกันครับ